สบายดี
ยังเฮ็ดอันนี้ฮะอาสบายดีแหวง
สบายดีเออ
โอ้คือจ่อยแท้
บ่สบาย
บ่สบายจักมื้อเลย
มือเช้ามือเช้ามือเลยแหละ
อ๋อ ไปได้น้องตุ้ยดีแล้วเป็นไข้หรือว่าบ่สบายอีก
ยังเจ็บหัว
ยังเจ็บหัว
เนาะ
เอาอีกแล้วเนาะทุกคนเลย เมื่อวานนี่เพิ่นว่าดีแล้วเมื่อซืนนี่ว่าเป็นไข้แปดมื้อ บัดนี้ยังเจ็บหัวไปบ่ไปซักยา
บ่
ย่านเข็มยาบ่
เนาะ
เพิ่นบ่ไปทุกคนได้เลย เพิ่นจะเป็นไข่ไข่นี่เป็นไข่วัด เพราะว่าในครอบครัวไอ้ต้นกะไอ้หมดคู่คนเนาะ
โดย
อืมไข่ไปสินั่นดีได้ไหม
ก็นั่นดิ
นั่นดี เห็นบ่แหวงนี่กะ ไอ้ขวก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 อยู่ทุกคนเลยจักคันนะนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด คือเห็ดแปดคัน
เอาถึงตัวนั้นปูนะกับตัวนั้นนะ
ฮะ
ตัวนั้นปูถึงแปดแล้วตัวนั้นเก้าถึงอันนี้
เก่าตัวไร
เก้าถึง ขานี่เลยล่ะ จะลองมันขได้ตัวนี้ออกเก้า แปด
เก่าตัวไร
เก้าถึงตัวนี้แล้วอะไรตัวนี้เลยนะ
ไหลทั้งแม่นี่เคย
อ่า
เขาไล่ขันในไดสาง นี่ทุกคนเขาไล่ขันในได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
คู่กันนะ
ฮะ
คู่กันยัง
ขีกอยู่คูนี้เขาจะว่า บูฮานเพิ่นว่าดอกแต่บ่เป็นหยังดอกแล้วแต่สางเนาะ
มันบ่เกี่ยวหรอ
บ่เกี่ยวบ่อืมไปไล่ทั้งตัวนี้โอ้ตัวนี้เขาจะบ่ได้ไล่ตัวนี้ <laughs> ทุกคนเลย บ่สัญญาคิดว่าเจ็ดดอกใกล้เป็นแปดเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เปิดภาพบรรยากาศยามเที่ยงเที่ยงเนาะกราบทักทายสบายดีเนาะ เอฟ ซี ฝั่งไทยและฝั่งลาวเนาะทุกคนตอนนี้ก็เฮาได้มา บ้านน้องตุ้ยน้องมุ้ยคือเก่าทุกคนเลย มาเบิ่งทางสร้างเนาะสร้างว่าติได้เลยเพิ่นว่าทุกคนเลย หลังจากบ่าวสัญญาติเมื่อวานนี่เพิ่นก็เฮ็ดละเอียดเลยมื้อนี้เนาะ โอ้คักแล้วว่านี่ทุกคนเลย เนาะ อันนี้ยังบ่คักเด้อนี่ติอีกหน่อยหนึงนี่
เออยังสิตัดอยู่
ขึ้นมาแล้วก็ติเลย
ตัดข้างตัดข้างหนึ่ง
โอ้โธ่ไวเนาะสางเนาะ นี่ทุกคนเนาะ ถือว่ากว้างเลยทุกคน
เม็ดซาว
แมตเศร้าเนาะ ระยะลงแมตเศร้าเลยทุกคนเลย ยังแต่แปดเนาะ ไปได้แปดบ่พ่อบ่ทางนี้
พ่ออยู่ว่าว่าสิแอมทางนี้ยากอยู่ก่อน
แพ้พ่ออยู่เนาะ
แม่น
แซมค้างนั่นก่อน
แม่น
อืมอืมอืม
จังสิแอมทางนี้มันนะ
ทุกคนเลย ใส่มัดสางเลยนี่ไปใส่มัด
โอ้ย
กินข้าวแล้วก็พักผ่อน
พักผ่อนเนาะ
ได้
แมนทุกคนได้บรรยากาศย่ำเถียงๆเนาะเพิ่นก็จะได้พักผ่อน บ้านประตอกบ้านประตูก็แล้วมาพิธีเก็บห้อยหมดแล้วเนาะทุกคนเนาะ อืม คัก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 ทุกคนเลย อันนี้ก็จะเป็นบอนแอม ของเพิ่น แอมซีหนานี่ทุกคนเนาะ ซีหนานี่แอมบ่เฮิงต้องเนาะสางเนาะ
เลยเลย
แอมบ่เฮิง อันนี้จะเป็นเฮือนเก่าของเพิ่นทาง เอฟ ซี ว่าบ่าวสัญญาว่า เฮือนเพิ่นนี่ย่อมาได้บ่เนาะโอ้ทุกคนเลย
ได้
ถ้าว่าย่อมานี่อาจจะดีได้
ยับมาเข้าใกล้
ยับมาจ่อๆเฮ็ดเฮือนไผ่เนาะ เฮ็ดเฮือนไผ่ก็เฮ็ดประตูทั้งนี้เนาะทุกคนเนาะ เฮ็ดไปเฮือนไผ่เลยก็สะดวกสบายไปแนวหนึ่งนี้ได้ทุกคน บรรยากาศก็ถือว่าฮ้อนแห้งเนาะ
แม่นะ
ฮ้อนแห้งแดดอ้าวคือฝนสิตกนะทุกคนเลย เอาสบายดีสนใจ สบายดี ใส่สบายดีดู
สวัสดี
เออไปได้พอกับแม่ฮันดี้แล้วบ่เป็นไข่ฮะ บ่จักสำได้ทุกคนเลย อืม หลายคนเป็นไข่ทั้งเพื่อนน้องตุ้ยน้องมุ้ย
ยังไม่ได้ฉีดยาแต่มั้ง
อะไรก็
ยังไม่ได้ฉีดยาหรอมั้ง
บ่ให้เพิ่นฉีดอยู่เมื่อวานนี่เพิ่นบ่ได้มาฉีดบ่เอาเงินให้เพิ่นสองแสน
จังหวะนั้นละ
แต่ทางเฮาก็สิไปถามเพิ่นอีกมื้อนี้เป็นได้ไข้แหน่บ่
แม่น
โอ้ใส่ไม้เปาะเลยบ่นี่ฮะ
ได้
แต่อย่ามันหักเนาะใส่ไม้ไผ่เลยเนาะ
ได้
อันนี้จะเป็นห่างทุกคน เป็นไข่บ่สวงสบายจนอยากมืดบาน
หมดบาทนี่ละ
อืม
เดือนนี้มันบ่สะดวกบ่สบาย
มันเป็นตำเดือนเนี่ยบ่
เป็นตามเดือนนี่
เกี่ยวเดือนอีกเนาะ
ได้
อืมทุกคนไอ้เกี่ยวตำเดือนนี่เพิ่นว่า เดือนนี่บ่สะดวกสบาย สร้างมาครบบ่มื้อนี้
ครับ
ครบเนาะ
ได้
ยังอีกบ่าวสัญญาคิดว่าประมาณว่า อาทิตย์หนึ่งอาจจะสำเร็จบางทีก็บ่ฮอดเนาะ
จังว่านี่ละ
แต่ว่าเว้าไปว่าประมาณอาทิตย์หนึ่งทุกคนเลย
ประมาณอาทิตย์นี้ละกำลังเตะไว้
เฮาสิเว้าไวกว่าหันก็มันบ่ดีมันบ่งามเนาะ
แม่นได้
นั่นแหละ ก็ถือว่าสะดวกสบายและทั้งน้องตุ้ยน้องมุ้ยก็สิได้บ้านเป็นของตัวเองแล้วบัดนี้เนาะ
แม่น
เพิ่นก็สิได้อยู่แบบสะดวกสบายทุกคนเลย ทั้งนี้ก็ยังบ่ทันได้มุงคันไดเนาะ
ยัง
เพิ่นก็จะได้มุงคันดงคันไดอีกเด้อทุกคนเลย อันนี้คือสังกะสีแผ่นเรียบว่าง่ายว่าแผ่นเรียบ บ่แม่น สังกะสีโลซิงแผ่นเรียบบ่มีเนาะว่าผิดทุกคนเลย สังกะสีโลซิงเนาะเพิ่นสิมุ่งออกมาทางนี้นี่ เพิ่นจะยิงไปพุ่นเลยพุ่น ขึ้นมาแบบนี้เนาะ แต่ทางบ้านน้องแน่นหน้าเนี่ยเขาเจ้าสิเฮ็ดคางลงเลยทุกคนเลย เจ้าบ่ได้เฮ็ดแนวนี้เนาะ สบงสบายเย็นดีแบบนี้เนาะ คันคอยคือบ่เจ้าเนี่ยคอยสิแอมทั้งนี้ก่อนช่าง
ทางนี้ว่ะ
โดย เพราะว่าอันช่วง แดดๆนี่เช้ามันเฮ็ดขึ้นเหรอไงเนาะมันเป็นน้ำเศร้าบ่หรือว่าเป็นอะไรวะ
เป็นน้ำเศร้า
ตาบ่สัญญาหลายบ่ คือว่าเศร้าหล่มนี่มันเฮ็ด
เป็นน้ำเศร้านี่แหละว่า
เป็นน้ำเศร้างดเนาะ
เดี๋ยวมันคดๆนี่
ขดๆเนาะเบิ่งเบิ่งเศร้าตัวนี้ก่อนทุกคนเลย นี่ทุกคนเศร้าตัวนี้ซื้อเนาะ แต่ว่าเศร้าตัวนั้นจะงดงด คันว่าจับน้ำเทียงเนี่ยโอ้ไปลายเส้นได้ทุกคนลายเส้นลายมิ่นเลย อันนี้ก็จะเป็นห้องทุกคนเนาะก็คือทั้งอัน สร้างเพิ่นว่าบางที่ก็ ทางทีมงานว่าแอมเนาะทุกคนเนาะอันนี้ก็เพิ่นจะใส่แพรบัดบ่แม่น แพรด้านทุกคนหรือว่าแผ่นข้าวแผ่นเหลี่ยมเนาะ เพิ่นจะแอมขึ้นห้องนี้แล้วก็หยุดทุกคน ห้องตัวนี้ก็แอมอีกเนาะ ก็ถือว่าอันนี้ก็น้องตุ้ยอยู่น้องมุ้ยอยู่ก็ได้เนาะทุกคนเนาะ คันว่าเราเปิดกว้างเลยนี่มันจะ บ่งามเนาะทุกคน บ่าวสัญญามาเมื่อนี้บ่คือคืนไปได้ทุกคนเพราะว่าอันเขาเจ้า ผักพงผักพรหมดเลยเนาะสร้างเนาะ อืม เห็นเพิ่นตัดเมื่อวานนี่จักรถไถจนอยากหมอดทุกคน อยากหมอดหมดเลยเมื่อวานนี่ โอ้บรรยากาศเย็นดีเนาะสร้างเนาะ
เนี่ย อาบน้ำ ที่มันหอน
คนเนาะ จักคันนะนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดคือเห็ดแปดคัน
เอาถึงตัวนั้นปูนะกับตัวนั้นนะ
ฮะ
ตัวนั้นปูถึงกับแปดกับตัวนั้นเก้าถึงอันนี้
เก่าตัวไร
เก้าถึง ขานี่เลยล่ะ จะลองมันคันได้ตัวนี้ออกเก้าแปด
เก่าตัวไร
เก้าถึงตัวนี้แล้วอะไรตัวนี้เลยนะ
ไหลทั้งแม่นี่เคย
อ่า
เขาไล่ขันในไดสาง นี่ทุกคนเขาไล่ขันในได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
คู่กันนะ
ฮะ
คู่กันยัง
ขีกอยู่คูนี้เขาจะว่า
นั่น
บูฮานเพิ่นว่าดอกแต่บ่เป็นหยังดอกแล้วแต่สางเนาะ
มันบ่เกี่ยวหรอ
บ่เกี่ยวบ่
อืม
อืมไปไล่ถึงตัวนี้โอ้ตัวนี้เขาจะบ่ได้ไล่ตัวนี้ <laughs> ทุกคนเลย บ่สัญญาคิดว่าเจ็ดดอกใกล้เป็นแปดเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด คันได้แปดคันเพิ่นว่า
แล้วก็หากำลังเดียวในลอง มันจะเป็นยังไง
หากำลังเดียวนี่ลองเบิ่ง
ลองเบิ่ง
ว่ามันสิเป็นอะไร
มันจะเป็นยังไง
<laughs>
เหมือนกันกับเฮาเครื่องมันบ่ฮักเนาะเครื่องมันบ่ฮักก็บ่เคยเครื่องเทื่อนะ
โดย
เออทุกทุก
เฮ็ดไปแล้วสร้างมันนี่ตั้งระบบก็บ่จักว่าสร้างนี่ เพิ่นว่าบ่าวสัญญาเฮาบ่เคยเฮ็ดเพิ่นว่าเฮ็ดลังเดียวนี่เฮ็ดลองเบิ่งเพิ่นว่าเอ้าว่าเป็นไปแล้วว่าบัดนี้เนาะทุกคนเนาะ อ่า คันได้แปดขันสันเขาก็ไล่ทั้งขี้ดินแหละเนาะแม่เนาะ
แปดคันนี่จะเป็นยัง
อะไรก็
แปดคันนี่เป็นยัง
บ่ฮู้แหละ แต่แต่พอแต่แม่เฮาเขาบ่เคยเฮ็ดหั้นนะ แต่ว่าถามซื่อๆว่าคือแปดขัน
ฟังเฮ็ดเอก
โดยแต่ก็บ่เป็นหยังดอกเฮาก็บ่จักคือกัน
แม่นแล้วบ่จัก
<laughs> แต่ว่าเฮาเห็นคันได้ก็มีแต่มุงห้า เจ็ด เก้า สิบเอ็ดแม่นบ่ เขาเจ้าบ่มีแบบคู่หั้นนะเฮาก็บ่ฮู้ว่ามันเป็นอิหยังเนาะทุกคนเนาะ
แม่นแหละ
เฮาก็เว้าตามพ่อแม่เฮาเว้าว่าคันได้อันเขาเจ้ามักเฮ็ดคีกเนาะ
ตามภาษาโบราณนะเนาะ
ตามภาษาโบราณแต่ซุมื้อนี้เขาเจ้าบ่ใส่โบราณแหล้วเนาะ
แม่นแหละ
ปลุกเฮือนก็บ่ได้เขาบ่ได้ออกพรรษาเขาเจ้าก็ปลุกนำปลุกนี่ทุกคน
แม่น
เดี๋ยวนี้อันนี้ก็คือการและสร้างว่าเฮ็ดแปดล่องเบิ่งว่าบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อว่ะ จัดไปเนาะทุกคนเนาะ
แม่น
เป็นได้แม่เฒ่าเฮ็ดอีกครั้งหนึ่งจักตอก
จากตอก
ตอกยังไงฮะ
ตอกไว้มัดมาหีบ
ตอกไว้มัดมาหีบทุกคนเลย
อืม
ป๊าดทุกคนเป็นไข่ขึ้นมาลายแท้
ลายในเฮือนในช่อง
ช่องแหละ
อืม
เพื่อนน้องสนใจนี่แทบจะบ่ได้ลุกเลยเนาะ
ชะ อืม
อื
เฮือนตะนอกบริลุก
มน้องตุ้ยบ่ว่าเป็นไข่อีกแหละ
เป็นไข่อีกอืม
น้องตุ้ยหันได
อืมไปชักหวานนี่พวกเราไม่มียา
แพทย์บ่มียา หรือว่าเฮาบ่มีเงินซื้อ
เพิ่นบ่อยากชัก เพิ่นชักเพิ่นอยากชักเชมลอน เงินก็เงินแม่ยานี่ละเอาหายห้าสิบ
อ๋อให้น้องตุ้ยหั่น
ลอย
โอ้ทุกคนได้ ปานนั้นเพิ่นว่าดีแล้วเมื่อวานนี่ยิ้มไปเปื่อยเมื่อวานนี่
อืม
บาดมื้อนี้เพิ่นว่าเป็นไข้อีกแหละ
เป็นไข่
เฮาก่อนอื่นเฮาสิไปถามทางน้องตุ้ยเพิ่นลองเบิ่งทุกคนเนาะเป็นแนวใดอาการเนาะ
อืมไปทำเนาะ อืม
ทุกคนตอนนี้เพิ่นก็เริ่มสิ แอมแล้ววันนี้ก็ว่าแม่น โอ้อ้าวเล่นเนาะสั่งเนาะ โอ้บอลอยู่คักเลยเนาะ ย่านแต่มันหักนี่แหละ บ่หักบ่
บ่ฮะ
อืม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  บ่หักเพิ่นว่าทุกคนเลยขึ้นไปเลย สร้างคิดว่ายังจักมือ
ประมาณหามื้อ
ห้ามือสำเร็จเสร็จสิ้นเนาะ อืมเร็วเร็วเร็วทุกคนเลย คิดว่ายังหามือสำเร็จบ่สัญญาว่า
ในบ้านบ้านยังไงจะได้ ว่าช่างอันนี้
แอมเทิงซอง ตัดซองเนาะ ตัดซองเป็นเทิงซองทุกคนเลย
ตัดส่วนนี้
ลำบากเฮ็ดเฮือนบ่มีไผนี่เนาะ ต้องได้ติดจักรถไถเนาะคันติดปะก็บ่ได้อีกน้ำมันหมดอีกเนาะ
บ่ได้น้ำมันเบิดอีก
แล้วได้ก็
เล่นสั่งเลยด้วย
แล้วได้ก็อุกใจทุกคนเลย
ไม่ใช่ ใกล้ๆใกล้ๆ
ต่อเลย
พ่อบ่สร้างแป้นนี่
กายสิพ่ออยู่
พ่ออยู่เนาะ จักแผ่นทั้งหมดนี่เพิ่นว่า
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบเนาะ แป้นปูบ่ได้ไหลเนาะ
อะไรเป็นผู้แปดสิบ
อืม
มาถึงเตะ
มันคือสิดีแถบเปะเลยเนาะสร้างเนาะ
แม่น
ตัดไปสนทุกคนเลย
ตัดส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งเอา มันตัด
เมื่อคืนนี่มีบ่ผ่าหมกเหลื่อมทั้งไหน
ก็มี
มีเนาะ
แม่น
อ๋อตาหยานนั่นเลยขึ้นนะ
อยู่ได้จ้ะ
แห้ง
แห้งบ่
ทางผาดังพร้อม
นั่นน่ะ
เพิ่นจะตัดแทกไว้แทกไว้ทุกคนหลังจากนั้น เพิ่นก็จะได้ ตัดต่อตัดต่ออย่างเดียวเนาะสางเนาะ
แม่นละสั่งขึ้นลง ขึ้นลงแล้วลงไปมอดตัดนะ นั่นแหละ
เออสิติดจักหรือสิตัดเลยบ่เนี่ย
นั่นแหละตัดส่วนซื้อ
อืมอืมอืม เพิ่นต้องขีดไว้บัดเดียวเลยเพิ่นว่า
แม่น อะไร
อะไร หาวันสำเร็จเสร็จสิ้นเนาะ
แม่น
มีแต่ว่าเกี่ยมขึ้นอย่างเดียว
แท้
สร้างในก็ได้ทำเงินเลยเนาะ โอ
หับแล้วเนาะ
้บ้าบ่ค่อยเป็นลูกน้อง
เอาแล้วบ่ไปที่แล้ว
เนาะสิแล้วแล้วเนาะ
อ่าไปที่แล้วให้เอาละ
ใกล้สิแล้วแล้วทุกคนเลย
มีแบบโย
เตะเลย
เป๊ะเลย
อืม
เป๊ะก็ได้ เพิ่นสิสตาร์ทรถเทื่อเดียวเพิ่นจะตัดหมดเลยเพิ่นว่า
แม่น
ขี้คร้านจากอันนั้นขึ้นไปขึ้นมาได้เพิ่นว่า มันลำบากเป็นไฟฟ้าเพราะว่าแจดไปเลยเนาะ
แม่น
โซลาร์เซลล์นี่ตัดบ่ได้บ่
ตัดบ่ได้
เฮ็ดเบิ่งแล้วบ่
ลอง
ลองแล้วเนาะ
อืม
ยังอีกบ่ดนก็สำเร็จเสร็จสิ้นทุกคนได้ สำเร็จเสร็จสิ้นในหน้าที่การงานของเพิ่นเนาะก็คือเพิ่น บอกอะไรทุกคนยังหามือสำเร็จเสร็จสิ้นเพิ่นว่า คือว่าเพิ่นสตัดเครื่องเพิ่นสตัดอยู่เทิงทุกคนเลย ได้แล้วบ่เนี่ยฮะ อ๋อถ้าเบิ่งเพิ่นตัดเด้อทุกคนมันสิดังทางนั้นเนาะ เวลาเพิ่นใส่ไพ่ ควันกลุ่มควันกว้างเพราะว่าเป็นไฟฟ้าแต่บูฮานก็ว่าแม่นทุกคนได้นี่ เพิ่นบอกว่าเฮือนน้องตุ้ยยังอีกห้าวันสำเร็จทุกคนเนาะ ยังอีกห้าวันสำเร็จเสร็จสิ้นใน การเฮ็ดเฮือนน้องตุ้ยเพิ่นว่า เพิ่นสิตัดแล้วทุกคนเบิ่งได้ทางนั้นเนาะ ว่าง่ายแบบมันกินนักมันกินไผ่แห้ง ตีเพิ่นตีแต่เพิ่นบ่กดทางนั้นเนาะ โอ้ บักหมอดเราได้ทุกคนเลย บืนเพิ่นแอมทั้งนี้สำเร็จเพิ่นว่าเนาะบ่ฮื้อทั้งนั้นสำเร็จห้ามื้อบาสัญญาสำเร็จเลยเพิ่นว่า คือว่าน้องนี่ขึ้นไปอยู่ได้มีแต่กะเกียม พอง่ายว่ากะเกียมขึ้นอยู่ขึ้นเศร้าเนาะทุกคนเนาะ ก็คือฮอดมือยามยาม มืองามยามดีก็จะได้ขึ้นเลยเนาะ อ๋อโถคันรถไฟทุกคนเลยเนาะ สวัสดีครับ สบายดีน้องตุ้ย สบายดีน้องมวยสบายดีแม่เฒ่า
สบายดี
ยังเฮ็ดอันนี้ฮะอ่ะสบายดีแหวง
สบายดีเออ
โอ้คือจ่อยแท้
บ่สบาย
บ่สบายจักมื้อเลย
มื้อเช้ามื้อเช้ามื้อแล้ว
อ๋อ ไปได้น้องตุ้ยดีแล้วเป็นไข้หรือว่าบ่สบายอีก
ยังเจ็บหัว
ยังเจ็บหัว
เนาะ
เอาอีกแล้วเนาะทุกคนเลย เมื่อวานนี่เพิ่นว่าดีแล้วเมื่อซืนนี่ว่าเป็นไข้แปดมื้อ บัดนี้ยังเจ็บหัวไปบ่ไปซักยา
เจ็บหัว
ย่านเข้มยาบ่
เนาะ
เพิ่นบ่ไปทุกคนเลย บ่ไปมีแต่กินยาเอาเนาะ อื
เนาะ
มแค่นี้จะเป็นไข่เมื่อทุกคนเลยน่าจะเป็นไข่อันซ้ำเหือนี่แหละแม่เฒ่า
โดย
เพราะว่าไผ่ก็เป็นเมื่อหรือว่าไข่วัดบ่
ไขวัด
ไข่วัดเนาะ
โดย
ไผ่เป็นไข่ก็ไอ้อย่างเดียวทุกคนเลย
อ่าที่จะไอ้
อื
ถ้าเป็นไข่ก็เลย
ม เราเป็นไข่ในตางได้นาเราอยากสีดได้น้องตุ๋ยนี่เห็นป่ะนี่นาบ่สีดทุกคนเนาะบ่ได้เป็นไข่หั่นตึงๆเนาะ
อันนี้มันเป็นไข่
อืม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 มาเบิ่งแบบสีนี่ค่อยว่าผู้นี้ใหญ่กว่าไดจะว่าบ่แหละน้องตุ้ยนี่อยากจอย
โดย
อ่าผู้นี้อยากใหญ่กว่าถ้าเบิ่งบัดเจ้าใหญ่สุดหน่อยน้องตุ้ยสู้เราบ่ได้ได้ก็โตใหญ่น้องตุ้ยนี่สิเป็นคนจอยๆเนาะ
โดย
ทุกคนเลยเอาสบายดีงางปลาดุกโอ้งางปลาดุกนี่เฮ็ดคือจินตลาเนาะอืมนั่นแหละทุกคนเลยเพิ่นจะเป็นไข่ไข่นี่เป็นไข่วัดเพราะว่าในครอบครัวไอ้ต้นกะไอ้มันคู่คนเนาะ
ไข่วัด โดย
อืมไข่ไปสินั่นดิได้ไหม
ก็นั่นดิ
นั่นดิเห็นบ่แหวงกะไอ้ขวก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 อยู่ทุกคนเลยไปบ่แหวงไปสักยาอืม
ไม่ป่า
พอดีหายเลยเนาะ
ก็ให้ว่านี่ก็เข้ากุ้ม
ไอ้ กุ้มซัก
อืม
โอ้ยซักแล้วว่านนี่เนาะ
อืม
หยุดก่อนทุกคนเลยซักลายมันกะแผ่อันยังแหละเขาอ่ะกระดูกได้
ไข่กระโดก
จะเห็ดให้กระดูกพลอย
อืม
เขาเจ้าว่ามาดอกแต่ว่าสัญญาบ่ฮู้ไปได้น้องตุยอืมยานเข้มยาอะไรยิ้มหัวอย่างเดียวเนาะอืมโดยเพิ่นว่ามีแต่บอกเพิ่นเด้อแม่เฒ่าเด้อบ่ให้เพิ่นไปเวียงเด้อ เอฟ ซี เป็นห่วง
โดย โดย
บ่อยากให้เพิ่นไปทุกคนเลยให้อยู่น้ำนองน้ำนงก่อนเพิ่นว่า
โดย
คันอยากไปเมืองก็ไปจุดซุ้มเพิ่นเด้เพิ่นว่า
อืม
อ่า
ก็เมืองละ
บ่เป็นหยังจังว่าไปสั่นทั้งน้องเพิ่นก็ยังน้อยบ่แม่นว่าห่วงดอกก็คือทั้งน้องเพิ่นตอนนี้อายุสิบสี่ปีแม่นบ่
โดย
อย่างน้อยก็สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดจังไป
อืม
ให้เพิ่นฮู้อันนั้นเวียกฮู้งานก่อนเนาะทุกคนเนาะก็คือเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
เย่ปอเวียงเลย สาลักเวียง อะไรบ้านประเดือนไง
อืม ยังก็
ไปปอเวียงสาลักเวียงเดือนบ้านประเดือน
เออขึ้นลักลักหัวเบิ่งไอ้มาทุกคนผลเนาะเอาหอกเอาแหกอยู่เอาทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะบ่าวสัญญาก็สิได้จบคลิปก่อนเนาะจังได๋ก็ฝากติดตาม อี พี หน้าเนาะทุกคนเนาะสำหรับ อี พี นี้บ่าวสัญญาสิได้อำลาพาจากจังได๋ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องตุ้ยน้องมุ้ยเพิ่นแหน่เนาะทุกคนเนาะน่าสงสารเพิ่นแห้งเนาะเพิ่นก็สิไปหาเฮ็ดเวียกหรือว่าหาเฮ็ดงะเวียกงานทำอยู่พุ่นแหละเมืองใหญ่พุ่นแหละเนาะทุกคนทางบ่าวสัญญาก็บ่อยากให้เพิ่นไปเพราะปานใดเนาะให้เพิ่นฮอดอายุสิบหก สิบเจ็ดก่อนจังไปเนาะแต่ว่าทางแม่เพิ่นจักสิห้ามได้หรือบ่เนาะทางแม่ย่าก็เนาะแม่ย่าเนาะ
โดย
มีแต่ว่าสู้ๆไปเอาสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีสบายดีแม่เฒ่าโดยโดยโดยทุกคนเลย
สวัสดี